สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ เจ็ด วิชาสามัญ ห้าหก นะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดลำดับซึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกทุกจำนวนที่หารด้วย ห้า ไม่ลงตัว เรียงจากน้อยไปหามาก ถ้าผลบวกของ n พจน์แรกของลำดับนี้เท่ากับ เก้าพัน แล้ว n มีค่าเท่ากับเท่าใด มีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ โจทย์ข้อนี้นะครับเขาบอกว่าลำดับซึ่งประกอบด้วยจำนวนเต็มบวกทุกจำนวนที่หารด้วย ห้า ไม่ลงตัว แล้วเอามาเป็นทำผลบวกมีค่าเท่ากับ เก้าพัน ข้อนี้พี่แบงค์เลยลองเขียนไล่ดูออกมาก่อน ตัวที่หารด้วย ห้า ไม่ลงตัวทั้งหมดก็คือมี หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค ห้า ตัดทิ้ง หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ตัดทิ้ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ตัดทิ้ง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จริงไหมครับ เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะต้องเอามันมาบวกกันน่ะ โอเค ถ้าพี่แบงค์ค่อยๆบวกทีละชุด ชุดเนี้ยมันได้ หนึ่งบวกสองบวกสามบวกสี่ มันได้สิบป่ะครับ เอาหกบวกเจ็ดบวกแปดบวกเก้าได้เท่าไหร่เอ่ย หกบวกเจ็ดได้สิบสาม แปดบวกเก้าก็ได้สิบเจ็ด บวกกันได้สามสิบ สิบเอ็ดบวกสิบสองได้ยี่สิบสาม สิบสามบวกสิบสี่ได้ยี่สิบเจ็ด ถ้ามันมาบวกกันก็กลายเป็นห้าสิบ พี่แบงค์สังเกตเห็นว่าตัวนี้เป็นสิบ ตัวนี้เป็นสามสิบ ตัวนี้เป็นห้าสิบ ชุดถัดไปของมันน่าจะเป็นเท่าไหร่ มันน่าจะเป็นเจ็ดสิบไหม เราบอกเหตุผลได้ไหมว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ มันเหมือนจะเป็นเลขคณิตเลยแบงค์บอกว่าเหตุผลหลักๆของมัน มันเกิดจากการที่ว่า ถ้าเราลองสังเกตอย่างนี้ครับ จากหนึ่งไปเป็นหก ก็คือบวกห้าป่ะ จากสองไปเป็นเจ็ด ก็บวกอีกห้า จากสามไปเป็นแปด ก็บวกอีกห้า หรือจากสี่ไปเป็นเก้า ก็บวกอีกห้า ดังนั้นแปลว่าจากเลขชุดหนึ่งเนี่ย มันเพิ่มมา ยี่สิบป่ะครับ และเช่นเดียวกันถ้าเราทำจาก จากหกไปเป็นสิบเอ็ด ก็บวกห้า เจ็ดไปเป็นสิบสอง ก็บวกห้า แปดไปเป็นสิบสาม ก็บวกห้าอีก และเช่นเดียวกันกับเก้าไปเป็นสิบสี่ ก็บวกห้า ดังนั้นมันก็บวกอีกยี่สิบ ดังนั้นทุกๆชุดเนี่ย ตั้งแต่หนึ่ง สอง สาม สี่ ชุดหนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า อีกชุดหนึ่ง สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อีกชุดหนึ่ง เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ผลบวกของมันหนึ่งชุดเนี่ย จะกลายเป็นลำดับเลขคณิตไหมครับ กลายเป็นสิบ สามสิบ แล้วก็ห้าสิบ เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ทีนี้เขาบอกว่าผลบวกของมันทั้งหมดเนี่ย ต้องมีค่าเท่ากับ เก้าพัน สิ่งที่พี่แบงค์สังเกตอยู่แล้วต้องคิดให้ดีเลยก็คือ มันจะครบลงตัวแบบครบชุดหรือเปล่ามันอาจจะไปตกแค่ว่าหนึ่งร้อยสิบเอ็ด หนึ่งร้อยสิบสอง แล้วแค่ตัวหนึ่งร้อยสิบสองเนี่ยมันครบ เก้าพัน ละมันอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้เราไม่รู้ว่ามันจำเป็นที่จะต้องครบไปถึงหนึ่งร้อยสิบสาม หนึ่งร้อยสิบสี่หรือเปล่าสมมุตินะครับ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไงดี พี่แบงค์บอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าอย่างนั้นเนี่ย พี่แบงค์แค่คิดให้มันเข้าไปใกล้เคียงมากที่สุดก่อนแล้วกัน โดยพี่แบงค์บอกว่าถ้าอย่างเงี้ยมันคือสิบ บวกสามสิบ บวกห้าสิบ บวกไปเรื่อยๆนะครับแล้วค่าเนี่ยมันจะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ เก้าพัน ถ้ามันครบชุดเนี่ยแล้วพี่แบงค์ก็ลองมาดูซิ นะครับ ให้มันเหมือนตีให้มันครบชุดก่อนถ้าจะเกินก็เกินไปไม่มีปัญหาอะไร นะครับทีนี้ประเด็นของเราก็คือเราอยากจะรู้ว่ามันจะมีทั้งหมดอยู่กี่ตัวใช่ไหม ว่าจำนวนตัวของมันจะมีทั้งหมดเท่าไหร่ ใช่ไหมครับ n พจน์แรก อย่าลืมนะครับว่าสิ่งที่เราทำมาว่าเราได้สิบเนี่ยมันเกิดจากสี่ตัว สามสิบตัวนี้ก็เกิดจากอีกสี่ตัวห้าสิบตัวนี้ก็คือจะเกิดจากอีกสี่ตัว พี่แบงค์เปรียบเทียบว่าตัวนี้คือ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม บวกกันไปเรื่อยๆจนถึงบวก เอ เอ็น ถ้าพี่แบงค์หา เอ เอ็น ตัวนี้ออกมาเสร็จ n ตัวนี้ยังไม่ใช่คำตอบนะต้องเอา n ตัวนี้มาคูณสี่อีกหรือเปล่า เข้าใจความหมายไหมเพราะว่า n ตัวนี้คือแทนกับคำว่ากลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สองกลุ่มที่สาม เข้าใจไหมครับ โอเคนะ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยพี่แบงก์ก็เลยบอกว่าสิบ สามสิบ ห้าสิบ สูตรของมันก็คือ n ส่วนสอง คูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d d ในที่นี้คือยี่สิบ จำสูตรได้หรือเปล่าเอ่ยสูตรของอนุกรมเลขคณิต พี่แบงค์ทวนสูตรให้อีกทีหนึ่งละกันสูตรของอนุกรมเลขคณิตคือ n เอส เอ็น มีค่าเท่ากับ n ส่วนสองคูณกับ สอง เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d หรือไม่ก็ n ส่วนสองคูณกับ เอ หนึ่ง บวก เอ เอ็น ในที่นี้ข้อนี้พี่แบงค์ยังไม่รู้ว่า เอ เอ็น คือเท่าไหร่ก็เลยเลือกใช้สูตรบนมาก่อน ทีนี้ก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่าหรือเท่ากับ เก้าพัน แต่แทนที่พี่แบงค์จะใช้หลักการแก้สมการน่ะนะ พี่แบงค์กลับทำแบบนี้ดูนะครับ เอาสองตัด ตัดพร้อมกันสองตัว ตัวนี้กลายเป็น n คูณกับสิบ บวก เอาสิบตัวนี้แจกแจงเข้ามากลายเป็น สิบ n ลบสิบ สิบ ตัดไปก็เลยกลายเป็น สิบ n กำลังสอง พี่แบงค์อยากจะหาว่า สิบ n กำลังสองตัวอะไรที่ทำให้ค่ามันเข้าเข้าใกล้ เก้าพัน มากที่สุด แต่ปรากฏว่าตอนนี้สิ่งที่เห็นเนี่ย คือถ้า n เป็น สามสิบ ถ้า n เป็น สามสิบ ลองแทนค่าดูมันกลายเป็น สิบ คูณกับ สามสิบ กำลังสอง สิ่งที่เห็นคือมันได้ เก้าพัน พอดีเลย แปลว่าข้อนี้เลขมันลงตัวครบชุดเลยพอดีป่ะครับ เราเข้าใจความหมายไหม ตอนนี้ถ้าเราใช้ n เท่ากับ สามสิบ ตัวนี้ หมายถึงมีข้อมูลแบบนี้อยู่ทั้งหมด สามสิบ กลุ่ม ซึ่งคำว่า สามสิบ กลุ่ม มันจะบวกกันออกมาแล้วมันได้ เก้าพัน พอดีเลย คำถามคือ สามสิบ กลุ่มนี้จะมีตัวเลขทั้งหมดอยู่กี่ตัว ก็เมื่อกี้พี่แบงค์บอกว่ากลุ่มหนึ่งมีสี่ตัว ก็เลยต้องคูณสี่กลับเข้าไป ดังนั้นข้อนี้ก็เลยกลายเป็นตอบ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครับ ข้อนี้เป็นข้อที่จะบอกว่าง่ายก็ก็ก็ได้นะ ในระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าจะออกให้ยากกว่านี้ เขาจะต้องให้มันไม่ลงตัว มันต้องไม่ใช่แบบลงมาที่ เก้าพัน พอดี มันอาจจะทำให้แค่มันเข้าค่ามันเข้าใกล้เฉยๆ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าพี่แบงค์ออกบอกว่าบวกกันออกมาแล้วอาจจะได้กลายเป็น เก้าพัน สอง เก้าพันหนึ่งร้อย สมมุตินะครับ เป็น เก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบ เราอาจจะต้องคิดมาก่อนว่า สามสิบ กลุ่ม ถ้าเป็นเมื่อกี้ถ้าพี่แบงค์แทนด้วย สามสิบเอ็ด จะกลายเป็นอะไร n เท่ากับ สามสิบเอ็ด มันจะกลายเป็น สิบ คูณ สามสิบเอ็ด กำลังสอง มันจะกลายเป็น เก้าหกหนึ่งศูนย์ แล้วมันจะเยอะไป ยังไงก็ตามใช้ สามสิบ กลุ่ม แล้ว สามสิบ กลุ่มนั้นไปถึงเท่าไหร่แล้ว เราบอกว่าถ้ากลุ่มที่หนึ่งคือ หนึ่งถึง สี่ กลุ่มที่สองคือ หกถึง เก้า กลุ่มที่สามคือ สิบเอ็ดถึง สิบสี่ กลุ่มที่สี่คือ สิบหกถึง สิบเก้า ดังนั้นกลุ่มที่ สามสิบ เนี่ยจะไปจบที่เท่าไหร่บอกได้ไหมครับ บอกได้ไหมเอ่ย ถ้าเราลองสังเกตนะ สองกลุ่ม แทนคือ หนึ่งถึง สิบ ป่ะ คล้ายๆอย่างนั้นป่ะครับ ขอบเขตของมันคือคล้ายๆกับตั้งแต่ หนึ่งถึง สิบ พอกลุ่มนี้มันคือ สิบเอ็ดถึง ยี่สิบ ใช่ไหม มันไปเรื่อยๆ ถ้าบอกว่าตรงเนี้ย สามสิบ กลุ่ม ต้องไปจบที่ตัวอะไร บอกพี่แบงค์ได้ไหม บอกได้ไหมเอ่ย ถ้าวิธีการคิดจะคิดยังไงให้มันกลายเป็นระบบความคิดออกมา มันคือ หนึ่ง สอง สาม สี่ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ่อ เขียนไล่ให้ดูนะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ อันนี้คือกลุ่มที่หนึ่ง กลุ่มที่สอง กลุ่มที่สาม พอกลุ่มที่สี่กลายเป็น สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด แล้วก็สิบเก้า ตัวเลขมันมีความสัมพันธ์ยังไงบ้างไหมครับ แบงค์บอกว่าถ้ากลุ่มที่สามสิบ เราอยากจะหากลุ่มที่ n เนี่ย มันก็จะต้องแบ่งออกมาเป็น ลองสัมพันธ์ดูตรงนี้นะครับ หนึ่ง หก สิบเอ็ด สิบหก มันคือเลขคณิตปะครับ เพราะฉะนั้นถ้าพี่แบงค์อยากจะหากลุ่มที่สามสิบ ตัวแรกของมันเนี่ยจะเป็นเท่าไหร่ มันก็คือกลายเป็น เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d โดยที่ เอ หนึ่ง ก็คือหนึ่ง n คือสามสิบ โอเค เดี๋ยวพี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนิดนึง จะคิดให้เราดูนะครับ เอ เอ็น มีค่าเท่ากับ เอ หนึ่ง บวก n ลบหนึ่ง คูณ d เอ หนึ่ง คือหนึ่ง n คือสามสิบ ลบหนึ่ง d dog คือห้า ถูกไหมครับ กลายเป็นหนึ่งบวกกับยี่สิบเก้าคูณห้า ยี่สิบเก้าคูณห้าคือหนึ่งร้อยสี่สิบห้า แปลว่าตัวนี้คือหนึ่งร้อยสี่สิบหก ตัวที่เรากำลังจะเริ่มต้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า ทีนี้โจทย์เขาอาจจะบอกว่าตรงเนี้ยให้บวกกันให้ได้ เก้าพันสองร้อยเก้าสิบสาม เพื่อที่จะทำให้มันไม่ลงตัวว่าให้มันได้สามสิบชุดเหมือนกับโจทย์ข้อนี้จริงๆ เราก็จะต้องมาดูว่าสามสิบชุดเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยเราออกมาได้ เก้าพัน แล้วชุดที่สามสิบเนี่ยมันจบที่อย่างนี้ เราอาจจะต้องเลยไปตัวชุดที่สามสิบเอ็ดป่ะครับ เพราะว่าถ้าจบชุดที่สามสิบตัวนี้มันเพิ่งได้แค่ เก้าพัน ชุดที่สามสิบเอ็ดมันจะกลายเป็นอะไรเอ่ย กลายเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด หนึ่งร้อยห้าสิบสอง แล้วก็หนึ่งร้อยห้าสิบสาม หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ถูกไหมครับ โอเค พี่แบงค์ขอเปลี่ยนเลขตรงนี้อีกทีหนึ่งนะ สมมุติถ้าเขาอยากได้ เก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด แปลว่ามันต้องมาจบอีกที่ตัวนี้อีกทีหนึ่งด้วยใช่ไหม เข้าใจความหมายไหมครับ เพราะฉะนั้นเท่ากับมันใช้สามสิบกลุ่ม ซึ่งเราจะต้องคูณสี่ แล้วยังมาบวกอีกหนึ่งตัวด้วยปะ คือตัวที่หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดนี้ คำตอบข้อนี้จะเปลี่ยนเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดทันทีเลย โจทย์ที่พี่แบงค์นึกขึ้นมาใหม่เนี่ยนะครับมันเป็นการที่พี่แบงค์ดักทางโจทย์แค่ว่าถ้าโจทย์ออกให้ยากขึ้นเพื่อให้มันไม่ลงตัว เราจะต้องใช้การไล่ซึ่งมันจะค่อนข้างลำบากมากเลยทีเดียว นะครับถ้าใครสงสัยอะไรยังไงข้อนี้ถ้าตรงที่ส่วนที่พี่แบงค์เพิ่มเติมขึ้นมาให้เนี่ยลองเอามาถามกันดูนะครับ โอเคครับ